ตกหมายปลาฮะ ท่านนะ น้ำขึ้นหรือเปล่าเนี่ย น่าจะระดับน้ำขึ้นนะ ยังอยู่ที่หมายเดิมๆ สวัสดีครับนั่นนะ ทั้งหมด 2 ล้านท่านนะ <laughs> 2 ล้าน แป๊บนึงฮะ มาเย็นนิดนึงครับวันนี้ นี่จะเล่นเป็นไซส์ เล็กเหมือนเดิมนะ ที่จะลองไซส์โตดี ไซส์เล็กดีกว่า เผื่อโดนตัวเล็กครับ ไซส์โตไว้ทีหลัง ฝากเข้าจอเข้าใจให้นะฮะผู้จัดนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผู้จัดด้วยนะครับ วันนี้มาตกหมายใหม่นะ ว่าใส่แล้วยังหลุดอยู่นะเนี่ย โอเคฮะ ลุยฮะ เช็คกาดก่อน เดี๋ยวกาดหลุด วันนี้น่าจะน้ำขึ้นครับ เดี๋ยวผมมีตัวไล่นะ น้ำขึ้นครับพี่น้องฮะ ไฟปลาเลยเนาะแตกจวดอยู่ แต่ไม่รู้จะปลาได้หรือเปล่าเนี่ย อาจจะมาไม่นานฮะอาจจะมาแป๊บเดียวนะ มีธุระเลย จะรีบตกรีบไป น้ำขึ้นนะเนี่ย เหยื่อที่ใช้เป็นเหยื่อเข็ดสดปฏิทั้งหมด200กว่าท่านนะ ฝากเข้าใจฝากติดตามหน่อยนะ เผื่อมีตัวไล่กัดนะ โอ้เป็นคลื่นนะ ตรงนี้จริง หมุนติ้วๆเลย หมุนติ้วๆเลย ระดับน้ำขึ้นครับ ตัวเล็กนะฮะวันนี้ โอ้โหตัวใหญ่ฮะตรงนู้น กัดแล้วเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวเราเห็นแล้วปลาขึ้นตรงนู้นแล้ว ปลาขึ้นตรงนั้นเห็นแล้ว อยู่นู่นฮะอยู่นู่นปลาขึ้นนะ เดี๋ยวเราจะตีซ้ำตรงนั้นฮะ เดี๋ยวตีย้ำนะ ตัวใหญ่เยอะ แต่ไม่รู้จะกัดไหม ตีย้ำฮะ เผื่อมีปั้ง เดี๋ยวมันตั้งก่อนวันนี้ลมเลยฮะ ปลาจะไม่ค่อยกินเท่าไหร่ถ้าลมเนี่ย ไม้กัด ชิว มาไหม เกาะเนี่ยนึกว่าปลากัดน้องจริง กาดีครับ กาดี ปียำหมายเนี่ย มีปลามาดักมันพี่ กรึบกรึบจริงๆ สวัสดีทั้งหมดนะ200กว่าท่านนะ วันนี้ลุ้นกันนะว่าจะได้ตัวเปล่า ยังไม่กัดนะวันนี้ ไม่กัดฮะ บรรยากาศลมด้วย ขยับนิดนึงฮะ น้ำขึ้นครับ ขึ้นเยอะเลย สงสัยไหลมาจากเขื่อนนะ ถ้าลมปลาก็จะไม่ค่อยกัดเท่าไหร่ แถวบ้านผมนะ แต่แถวนาๆไม่ทราบอะ ใส่เกียร์สดเกียร์สด ตีเรื่อยๆฮะ เดี๋ยวถ้ามีตัวกัดแน่นอน กินยากจัดเลย ไม่น่ามีตัวกัดนะ ขอบคุณที่ตามครีเอเตอร์แล้วฮะ น่ามีตัวไล่มาแล้ว ชุบชุบชุบ โอ้โห น่ามามีตัววิตุ้มมากเลยฮะตรงนี้ ตรงไหล่ไปใต้พุ่มไม้ฮะ น่ามีตัวมาวิตุ้มมากฮะ ไม่มีตัววิตุ่มเลย น่ามีตัววิตุ่มมาก บ้า ตึงแท้พี่น้อง มีตัวมากัดเลย มันจะเอาไปใส่เมือดปลานี่ บ่มี ยังไม่กัดเลยครับวันนี้ วันนี้ลมด้วยฮะ ปลารู้สึกว่าจะกัดยากนะ โห น่ากัดมากครับ สวัสดีนะทุกท่านนะ ขอบคุณนะที่ติดตามครีเอเตอร์นะฮะ ไม่มี ไม่ไล่เลย เป็นเพราะ อุ้ย เข้าป่า เรียบร้อยฮะ โยนแม่นเกิน กับไม้ไผ่เนี่ย ลองตีย้ำๆ ดูฮะ เผื่อมีตัวกัด จุ๊บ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  จุ๊บจุ๊บจุ๊บ โอ้ ไม่กัดเลย โอ้ มิดแท้เนาะ อุ้ย อยู่นู่นครับทีนี้ ขึ้นไปนู่นแล้ว ขึ้นไปแล้ว ตีตามปลาบอนฮะ ปลาบอนเชียงตีจนนั้นนะ เดี๋ยวมีตุ้มฮะ อุ้ย ไม่กัดครับ ไม่ปลาไปทำอะไรเนาะวันนี้ ไม่กัดเลย ย้ายใช่ไหมครับนะ เดี๋ยวไปตรงนี้ฮะเดี๋ยวตีตรงนี้ฮะ รู้สึกว่า เป็นไปไม่ได้ <laughs> ที่ปลาไม่กัด หมายสวยอยู่นะ เดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวย้ายฮะ ถ้าไม่กัดเดี๋ยวจะย้ายนะ เฮ้ยเป็นไปได้ ตีตื้ออย่างเงี้ย ขอบคุณที่ติดตามครีเอเตอร์แล้วนะครับ เป็นไปไม่ได้ กินละตรงนั้นนะ ได้ไหมกินค่อยมากเลย กินละกินละ กินแล้วครับเมื่อกี้นี้ เห็นไหมครับนะเห็นไหมครับตรงนี้เห็นไหม ตีตื้อฮะ สายนิ่งมากเลย ไปละสายวิ่งแล้วจะวัดสวนแล้ว โอ้โหตัวโตฮะอือหือโอ้โหอือหืออือหือโอ้โหขึ้นไหมขึ้นไหมโอ้โหใส่ตัวครับตัวนี้โลขึ้นครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหโคตรโตครับตัวนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โหวิ่งแล้ววิ่งแล้วไปแล้วไปแล้วสายไปแล้วไปแล้วโอ้โหสายฮะสายโอ้โหตรงนู้นฮะโอ้โหกล้องหลุดกล้องหลุด กล้องหลุดครับกล้องหลุดขอไป กล้องหลุดฮะโอ้โหวิ่งสายไป ขอไปครับขอไป โอ้โหตัวโตครับตัวนี้อือหือนี่ฮะนะโอ้โหโอ้โหไปแล้ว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 โอ้โหขอไปครับกล้องหลุดครับเมื่อกี้นี้ ตัวโตฮะเดี๋ยวไปเนี่ยเดี๋ยวเล่นให้เหนื่อยก่อนอัดเหนื่อยกันโอ้โหเนี่ยไปแล้ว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 โอ้โหโอ้ยตื่นเต้นฮะโอ้โหโอ้สายโลมาแล้วโอ้โหไปแล้วไปแล้วอือหืออือหือ โอ้ยฉันเหนื่อยนะเธอโอ้โหโอ้โหอีกแล้วโอ้โหโอ้โหไปละไปละเหนื่อยดิยังเฮ้ยไอ้น้อง โอ้โหครับอือหืออือหือ โอ้โหปวดมือฮะปวดมือฮะ โอ้โหสายตัวครับตรงนี้ โลได้ฮะโลได้นะพี่น้องฮะ นะฮะอือหือ โอ้โห ไดโนเสาร์ปลา ไดโนเสาร์จงมา เนี่ยนั่นนะโอ้โห โคตรใหญ่ฮะ โคตรใหญ่ฮะนั่นนะโอ้โหมือโอ้ยกลับหัวเลยใช่ไหมครับหลุด2 โลบวกครับตัวนี้ใช่ไหมครับนี่ครับนะน่าจะ2 โลใช่ครับใหญ่มากครับเนี่ย ใหญ่กว่าแขนผมครับนี่ครับนะฮะ โอ้ใหญ่กว่าแขนผมอีกนะครับเนี่ย โอ้โห ตัวโตครับตัวนี้ มือสั่นฮะโอ้โหปวดแขนเลยเมื่อกี้นี่ โอ้โห เหยื่อเขียดสดครับโอ้โห วันนี้ครับของ ยาว ยาวดีใจด้วยขอบคุณครับ โอ้โหหัวแตกแล้วนะนี่ฮะดูฮะ โอ้โห ว่าแล้วมันต้องกินนะฮะ โลขึ้นน่าจะได้ครับเกือบ2ครับตัวนี้3 โล น่าจะไม่ถึงนะ3 โล ใหญ่กว่าแขนผมอยู่ฮะ แขนเป็นโฟขอเป็นแฟน เนี่ย เต็มเต็มคาราเบลแล้วครับเนี่ย โอ้จนกล้องหมุนครับเมื่อกี้นี้ขนาดล็อกแน่นนะเมื่อกี้นี้ขออภัยด้วยฮะที่กล้องหมุนนะ โอ้โห โอ้ยปวดแขนแล้วนี่ ว่าอยู่มันต้องกัดครับเมื่อกี้นี้ตีไปตีมายื้อไปยื้อมาครับกระชากลากเหยื่อครับเมื่อกี้นี้ เต็มคาราเบลนะฮะเนี่ย นะครับผม โอ้โหใหญ่สุดครับปีนี้เท่าที่ผมได้นะครับผมนี่หัวทิ่มเลยใช่ไหมครับ หมุนกลับกล้องเลยใช่ไหมครับขออภัยนะ ขนาดว่าล็อกแน่นนะครับเมื่อกี้นี้นะฮะโอ้โหเนี่ยใสฮะ น่าประทับใจมาฮะ โอ้โหตัวแรกครับตัวแรกครับของปีนี้ นะครับผมนะ เดี๋ยวเราปลดเหยื่อกันนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวล็อกกล้องแน่นๆกัน นะฮะขอบคุณนะครับผมนะโอ้โห มือนี่สั่นเลยฮะขอบคุณที่ติดตามครีเตอร์แล้วขอบคุณมากนะครับผมนะครับ ไซโตมากตัวนี้ โอ้ยเอากระชังมาด้วยไหมเนาะกลัวจะไม่ได้เอามาด้วยอยู่ เนี่ยนะฮะ สวยครับกระชังครับน่าจะเต็มครับพอละวันนี้ ได้แต้มนี้พอละ โอ้ยที่ เอามาไหมเนาะครีมเนาะมีเนาะโอ้ยย่านบเดียวมาน้ำยูครีมกะ ลืมหมดครีมนี่มันนี่ เนาะ แมนแท้ๆข่อยลืมครีมโอ้ยตาย ครีมข่อยไปใส่เนาะมีเนาะ บ่แมนลืมเอามาแต่ตกปลาเมื่อวานนี่บ่เนาะ โอ้ยลืมเอาครีมมาครับพี่น้องฮะ ตายครับอย่างนี้ปลดไม่ได้ฮะ โอ้ยตายลืมเอาครีมมาด้วย ทำยังไงดีทีนี้ เดี๋ยวจะปลดทั้งกิ๊บเลยนะเดี๋ยวเอา ตัวเบ็ดใหม่ก็ได้ เต็มคาราเบลฮะ โอ้โหลากยาวเลยเมื่อกี้นี้ ใหญ่สุดฮะตัวนี้ปีนี้โอ้โหเนี่ยถุงแยงผมยาวๆเกือบเต็มฮะ นะฮะโอ้โหเดี๋ยวปลดนะฮะเดี๋ยวเอาตัวใหม่อัน มีสำรองอยู่หนึ่งอัน นะโอ้โหโอ้โหเต็มครับเนี่ยนั่นนะ เต็มเลยนะฮะ โลบวกแน่นอนครับตัวนี้ 100% ฮะ2นี่น่าจะไม่ถึงฮะ2นี่ต้องยาวกว่านี้โลบวกแน่นอนฮะเนี่ย เต็มคาราเบลเลย โอ้โห มือสั่นเนี่ยโอ้วัดจนเข็ดครับเมื่อกี้นี้ ขนาดว่าลอกจริงๆนะเนี่ย โอ้โห ว่าแล้วมันต้องกิน โอ้โห สุดยอดครับ หวานเจี๊ยบครับ โอ้โห ของแท้ครับ ของแท้ สาย PE 12 ครับเนี่ย นะฮะ นัมเบอร์ 2 นะฮะ เบอร์ 2 ฮะ ยังไม่ขาดนะครับ ใช้ถึกใช้ทนมากเลย <laughs> ถ้าเป็นสายเอ็นน่าจะขาดนะเมื่อกี้นี้ บวกกับแข็งๆหน่อย วัดแรงด้วยเมื่อกี้นี้นะฮะ ดีนะครับไม่ง้างฮะ กิ๊บก็เกือบง้างครับ กิ๊บครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนอีกตัวก่อน นานาคิดว่ามันจะมีตัวไหมครับเนี่ย ผมคิดว่ามันไม่น่าจะมีแล้ว <laughs> เอาซะน้ำกระจายเลยเมื่อกี้นี้ โอ้ ไม่ได้เอาครีมมาด้วย โอ้ย เซ็งเด้เนาะ ลืมเอาครีมมาด้วย โอ้ย โอ้ย เอาซะเหนื่อยนะฮะ เนี่ยครับ หมายธรรมชาตินะครับนะฮะ นะครับผม โอ้โห ยื้อจะตื้อจะได้ครับ หมายตรงนี้ฮะ ที่แรกคิดว่าจะไม่มีตัวแล้วฮะ นึกว่าจะมีตัวมันขีดสองขีดเนี่ย ขีดสองขีดก็น่าจะมีฮะ หมายเนี่ย โอ้ ตาย เดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ฮะ <laughs> ไม่มีที่ ไม่ได้เอาไอ้นั่นมาด้วยฮะ ไม่ได้เอาไอ้ครีมมาปลดล็อกเหยื่อฮะ โอ้โห หวานเจี๊ยบครับผม เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะ ลงไลฟ์ก่อนนะครับผมนะ เดี๋ยวไปหาครีมก่อน ไม่มีครีมปลดปลาฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวได้ครีมปลดปลาก่อนนะฮะ <laughs> ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะฮะ เดี๋ยวไปหาครีมปลดปลาก่อน <laughs> เดี๋ยวจะเจอกันใหม่นะ ไม่ลืมเอาครีมมาด้วยฮะ ไม่ได้ครีมมาด้วย จะได้ตีต่อฮะ เหยื่อมาชุดเดียวด้วยฮะ ไม่มีเหยื่อตก มีแต่เหยื่อปลอมฮะ เหยื่อปลอมคิดว่าไม่น่าจะกินนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตลงก่อนนะครับผม เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบาย โอ้โห มันมากครับ มันมาก